เงินบาทไทยมีค่ามากในประเทศลาวตอนนี้เนาะพี่ๆ เนาะ 1,000 บาทนี่จะแลกเป็นเงินกีบลาวนี่ได้จักแสนเนาะพี่ๆ จ้า มื้อนี้สาวแก้วจะมาเล่าสู่พี่ๆ FC ได้รับชมรับฟังกันเนาะพี่ๆ เนาะ จ้า กราบทักทายสบายดีเด้อ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยและฝั่งลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันพี่ๆ กลับมาพ้อกับสาวแก้วคนเก่าเนาะ หลังจากที่เฮาบ่ค่อยได้ลงคลิปไปหลายมื้อหลายเว็นเนาะพี่เนาะ เพราะว่าสาวแก้วก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ดูแลแม่พี่ๆ บ่ค่อยมีเวลาลงคลิป แล้วก็สัญญาณทางนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดพี่เอ้ย ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมรับฟังเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สาวแก้วก็มากับเรื่องของเงินบาทไทยและเงินกีบลาวเนาะพี่ๆ เนาะ ตอนนี้ก็คือเงินบาทของฝั่งไทยนี่คือมีค่าแฮง แล้วก็เงินเพิ่นนี่แบบขึ้นสูงแฮงเนาะพี่ๆ เนาะ ในเมืองลาวเฮา คืออย่างใบหนึ่งของฝั่งไทยนี่พี่จ๋า 1,000 บาทนี่ ตอนนี้แลกได้ของเงินลาวเฮานี่ประมาณ 710,000 กีบเนาะพี่เนาะ อันนี้คือเป็นวันที่ 13 เดือน 6 2567 เนาะพี่เนาะ สาวแก้วก็คือไปแลกมาสดๆ ร้อนๆ เลยพี่ๆ จ๋า นี่เหื่อบ่ทันได้หมดเลยพี่ๆ เอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ บอกได้เลยว่าเงินบาทเพิ่นนี่ขึ้นแฮงเนาะพี่ๆ เนาะ หลังจากที่ว่า 2-3 มื้อคืนหลัง หว่างวันที่ สิว่าวันที่ 6 วันที่ 7 นี่แหละ สาวแก้วไปแลกแล้วก็ข้ามไปฝั่งไทยเนาะพี่เนาะ คือตอนนั้นเรทเงินยังอยู่ที่ประมาณ 682,000 เนาะพี่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ในมื้อนี้นี่คือขึ้นเป็น 710,000 กีบพี่ๆ จ๋า อย่าง 710,000 กีบนี่คือใบหนึ่งของเมืองไทยเนาะพี่เนาะ ก็แลกได้อยู่อันเป็น 700,000 ของฝั่งลาว อันนี้ก็คือจะเป็นใบแสนของฝั่งลาวเนาะพี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนาะพี่ๆ เนาะ 710,000 กีบเนาะพี่ๆ จ๋า นี่ก็คือ 10,000 กีบเนาะพี่ คือใบหนึ่ง ใบหนึ่งของฝั่งไทยเนาะพี่ บอกได้เลยว่าเงินบาทไทยนี่มีค่าแฮง หรือว่าขึ้นคักเนาะพี่ๆ จ๋า จากแต่กี้ 250,000 กีบพี่ๆ ขึ้นเป็น 300,000 ขึ้นเป็น 400,000 ขึ้นเป็น 500,000 600,000 700,000 นี่ว่าคือขึ้นไปเรื่อยๆ เงินไทยเนาะพี่ๆ เนาะ บ่น่าแปลกใจเลยพี่ๆ จ๋า ว่าเป็นหยังคนลาวเฮาส่วนหลายนี่ ถึงได้หลั่งไหลเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ย้อนว่าเงินทางฝั่งลาวนี่คือ สิบอกว่าเฟ้อแฮงเนาะพี่ๆ เนาะ คือเงินไทยเพิ่นขึ้น เครื่องใช้ของสอยของทางฝั่งลาวเพิ่นก็ขึ้นตาม และทุกอย่างที่ใช้จ่ายคือ ซื้อเครื่องใช้ของสอยที่ว่าตามตลาดนัดนี่ เพิ่นสิไล่เป็นเงินบาทเนาะพี่ หลังจากที่ว่าเฮาซื้อหลายประมาณ 2-3 แสนขึ้นไปนี่ เพิ่นสิไล่เป็นเงินบาทเลย เพราะว่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นซื้อของมานี่เป็นเงินบาทพี่ๆ จ๋า แต่ว่าก็ยังใช้เงินกีบอยู่เนาะพี่ๆ เนาะ แต่ว่าเพิ่นจะคิดไล่เป็นเงินบาท เพิ่นว่าเงินบาทมันขึ้น เพิ่นว่าข้าวของเครื่องใช้ก็ต้องขึ้นตาม เพราะว่าเพิ่นใช้เงินบาทซื้อพี่ๆ จ๋า พอเฮามาคิดไล่แล้วก็คือเพิ่มขึ้นพี่ๆ จ๋า จากราคา จากเคยเป็น 10 ก็เป็น 15,000 กีบประมาณเนาะพี่เนาะ คือข้าวของเครื่องใช้นี่แพงทุกอย่าง คืออย่างอยู่บ้านเฮาคุมื้อนี้ ก็ยามไร่ยามนาพี่ๆ จ๋า บ่มีเวลาไปหาเงินดอกเนาะพี่ๆ เนาะ ก็อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา และอีกอย่างคืออย่างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องใช้เงินพี่ๆ จ๋า คืออย่างพ่อแม่ประชาชน สิบอกว่า 70-80% ของคนลาวเฮาส่วนหลาย คืออย่างตัวบ้านสาวแก้วเองนี่คือจะเป็นคนแบบทุกข์ยากเนาะพี่เนาะ คือแบบฐานะสิแบบเฮาก็บ่มีหั้นนะ คืออย่างหาอยู่หากินไปแต่ละมื้อ ก็พอแบบบ่ถึงกับว่าสิขขาดๆ เขินๆ เนาะพี่เนาะ ก็ย้อนว่าเฮาก็ได้เงินจากทางฝั่งไทย หรือว่าเอื้อยอ้ายน้องเฮาที่ยังอยู่ฝั่งไทย คือนี่ญาติของสาวแก้วเองเนาะ ก็ยังมีน้องสาวที่เพิ่นอยู่ฝั่งไทย เพิ่นก็ฝากเงินมาให้เนาะพี่ๆ จ๋า ก็พอได้จุนเจือในครอบครัวบ่ หรือว่าเป็นนี่แหละ จุนเจือในครอบครัวใช้จ่ายพี่ๆ จ๋า พอว่าบ่ขาดมือ คันแนว่ามาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮา คันแนว่ายามไร่ยามนาก็ส่วนหลาย คันแนว่าเฮาบ่ได้เข้าโรงจักรโรงงานพี่ๆ จ๋า ก็สิไปรับจ้างดำไร่ดำนาแบบนั้นเนาะพี่เนาะ มื้อละประมาณ 200 บอก 200 บาทพี่ๆ จ๋า แต่ว่านี่มันก็บ่ทันได้ฮอดหน้านาที่ว่าเพิ่นจะจ้างเนาะพี่ๆ เนาะ เฮาก็คือบ่ได้เฮ็ดหยัง คืออย่างคนที่เข้าโรงจักรโรงงาน เฮาสิไปเข้า เฮาบ่เคยเฮ็ด เพิ่นก็บ่เอาเนาะพี่ๆ จ๋า เพิ่นจะเอาแบบว่าคนที่เพิ่นเคยเฮ็ดแล้วแบบนี้ เวลาคนเคยเฮ็ดเพิ่นจั่งเอาพี่ๆ จ๋า บอกเลย แต่ว่าคนส่วนหลายที่อยู่บ้านเฮ็ดโรงจักรโรงงานนี่ ส่วนหลายจะบ่อยากหนีจากลูกจากเต้าหลายกว่าเนาะพี่ๆ เนาะ คืออย่างคนที่บ่มีภาระอิหยัง หรือว่ามีคนดูแลลูกให้ เพิ่นจะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะพี่เนาะ ส่วนหลายในหมู่บ้านสาวแก้วนี่ คือคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับสาวแก้ว สิว่าจั่งซี้ซะ คือรุ่นราวคราวเดียวกันนี่จะเลือกไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ หลายกว่า เพราะว่าเฮานี่สิได้หลายกว่าแบบนั้นแหละ สิได้เงินเดือนหลายกว่าอยู่ฝั่งลาวพี่ๆ จ๋า อันนี้สาวแก้วเว้าตรงๆ เนาะพี่ๆ เนาะ ก็คือได้หลายอีหลีอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่ๆ จ๋า ຄືຢ່າງມາຄິດໄລ່ເປັນເງິນຂອງທາງຝັ່ງລາວແລ້ວນີ້ຄືບໍ່ຮອດເຄິ່ງຂອງຝັ່ງໄທພີ່ໆจ๋າ. ອັນນີ້ຄືເວົ້າຕາມຄວາມເປັນຈິງເນາະພີ່ເນາະ ຄືເງິນຂຶ້ນທຸກຢ່າງ ເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ກໍຂຶ້ນ ຄືຢ່າງນ້ຳມູກນ້ຳມັນກະຄູ່ມື້ນີ້ລິດໜຶ່ງ 25,000 30,000 ໜ້ອຍດຽວພີ່ໆจ๋າ ບາງທີບໍ່ຮອດລິດຊ້ຳ ວ່າລິດໜຶ່ງຢູ່ ແຕ່ວ່າເຂົາມາຂາຍຕາມຮ້ານຄ້າຕ່າງໆນີ້ ຄືເຂົາກໍຢາກໄດ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮອດລິດເຕັມແບບນັ້ນເນາະພີ່ໆจ๋າ. ຫຼາຍໆຄົນກໍຖາມມາວ່າ ສາວແກ້ວບໍ່ຢາກໄປໄທບໍ່? ກໍຢາກໄປເນາະພີ່ໆເນາະ ກໍຢາກໄປເນາະພີ່ໆເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຍັງມີອັນພໍ່ແມ່ທີ່ຕ້ອງດູແລກ່ອນເນາະພີ່ໆจ๋າ. ກໍຄິດຮອດປະເທດໄທ ເມືອງໄທເນາະພີ່ໆເນາະ ກໍຢາກໄປ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຫາເງິນ ວ່າຫາເງິນງ່າຍເນາະພີ່ໆจ๋າ ວ່າຫາເງິນງ່າຍ ຫາກິນ ຫາຢູ່ຫາກິນງ່າຍ ແຕ່ກໍວ່າ ແຕ່ເຮົາກໍຕ້ອງດູແລ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ເຮົາກໍບໍ່ສະບາຍ ເພິ່ນກໍເຖົ້າກໍແກ່ເນາະພີ່ໆເນາະ. ກໍບອກວ່າຄິດຮອດກຸງເທບແຮງແຫຼະພີ່ໆจ๋າ. ຄືຢ່າງທຸກຢ່າງນີ້ໃຊ້ແຕ່ເງິນບາດເນາະພີ່ໆເນາະ ຄືຢ່າງສາວແກ້ວຊື້ເສື່ອ ຊື້ທີ່ນອນ ຊື້ທີ່ນອນມື້ນັ້ນເພິ່ນແກ່ມາຂາຍຕາມໝູ່ບ້ານ ຈະມີລົດແກ່ມາເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງຄິດໄລ່ເປັນເງິນບາດພີ່ໆจ๋າ ກໍຄື 1,200 ບໍ ຫຼື 1,100 ເພິ່ນຊິວ່າເລີຍ. ຂະໜາດວ່າຕາມຮ້ານຄ້າໃນໝູ່ບ້ານສາວແກ້ວນີ້ ສາວແກ້ວຊື້ພັດລົມມື້ນັ້ນ ເພິ່ນຍັງໄລ່ເປັນເງິນບາດພີ່ໆจ๋າ ເພິ່ນເອົາເງິນບາດເພິ່ນວ່າ ກໍຄື 1,000 ບາດ ເພິ່ນໄລ່ແບບນີ້ເລີຍພີ່ໆจ๋າ. ເພິ່ນຈະບໍ່ ຄັນແນວຕີເປັນເງິນກີບມັນກໍຄືຫຼາຍ ແບບວ່າ 700,000 710,000 ຄືຫຼາຍແຮງ ຄັນແນວວ່າເງິນກີບເນາະພີ່ໆจ๋າ. ເພາະວ່າເງິນບາດ 1,000 ບາດກໍຄືວ່າພໍຊື້ແບບນີ້ພີ່ໆ ແທ້ໆເງິນມັນກະເທົ່າກັນ ແຕ່ວ່າພໍໄລ່ເປັນເງິນກີບແລ້ວ ຄືມັນຫຼາຍແຮງພີ່ໆจ๋າ. ບອກວ່າຢູ່ເມືອງໄທນີ້ ຄືຢ່າງເພິ່ນກໍຍັງມີ 5 ບາດ 10 ບາດ 20 ບາດ 100 ກໍຄືວ່າພໍຊື້ຢູ່ບ້ານເພິ່ນ ເພາະວ່າເຮົາຫາເງິນໄດ້ ເຮົາມີເງິນເດືອນໃນນີ້ເນາະພີ່ໆເນາະ. ຄືຢ່າງຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ອັນເຮັດງານ ເຮົາບໍ່ມີເງິນເດືອນ ມີແຕ່ເຮົາຖ້າກິນນຳຄົນທີ່ໄປຫາເງິນຢູ່ກຸງເທບແລ້ວເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້ ເຮົາຫາບໍ່ໄດ້ ກໍຄືຊິຊື້ຫຍັງກໍຄືແບບມັນແພງໄປເບິດຢູ່ບ້ານເຮົາພີ່ໆເອີຍ. ສາວແກ້ວວ່າແບບນັ້ນ ຄືມັນແພງທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຄືເຮົາຫາເງິນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍກວ່າເນາະພີ່ໆເນາະ.
จ้า มาฮอดนี้สาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่ๆ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่บ้านก็สู้ๆ กันต่อไปเนาะพี่ๆ เนาะ และคนที่อยู่ฝั่งไทยก็เก็บเงินเก็บคำเพื่อมาสร้างบ้านสร้างเฮือนสร้างฐานะตัวเองเนาะพี่ๆ เนาะ ความเงินขึ้นเนาะพี่ๆ จ้า ถึงว่าเงินขึ้นก็คือข้าวของเครื่องใช้อิหยังก็คือแพงเบิดทุกอย่างแหละพี่เอ้ย เฮ็ดหยังก็ฮ้อนแฮงเนาะพี่ๆ เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะพี่ๆ เนาะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า